เรื่องราวอันนี้ผมจะได้นำบุคคลสำคัญ อันตี้ก่อหื้อเกิดความสั่นสะเทือนของโลกประวัติศาสตร์ ทั้งในด้านดีและทั้งในด้านร้าย ต่อไปนี้ท่านจะได้เข้าสู่เรื่องราวของเผด็จการไฮฮิตเลอร์ ไรที่สามก็คืออาณาจักรในความฝันของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งเขาวาดฝันมันขึ้นมาทั้งตี้ยังมืนต๋าอยู่ ความพากเพียรพยายามตี้จะสร้างความฝันหื้อเป๋นความจริงขึ้นมา เป๋นผลหื้อโลกฮ้อนระอุไปด้วยไฟสงครามและคุกรุ่นไปด้วยคาวเลือด ความปรารถนาดีของโลกตี้จะทำหื้ออารยชนเพียงเชื้อชาติเดียว นับว่าเป๋นความหวังดีต่อมวลมนุษยชาติ แต่ก็เป๋นความปรารถนาดีตี้โง่เขลาและตลกมากๆ แสดงหื้อหันว่าพื้นที่ทางสติปัญญาของเจ้าของความคิดอันต่ำต้อย และหันได้ชัดเจน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หรือบรรดาพลพรรคนาซี ต่างก็ฮ้องขานด้วยความยกย่องเชิดชูนว่า ไรฟูเลอร์ ฮิตเลอร์ แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือคนพิการทางจิต ผู้ที่จะพยายามปกปิดกำพืดอันต่ำทรามของตน ซึ่งมีแต่ความล้มเหลว ไร้ค่า หาความหมายใดๆ หื้อแก่ตนมิมีเลย แล้วก็มาเมื่อมีผู้สนับสนุนประจบสอพอจากเพื่อนพ้องคนสนิท ซึ่งล้วนแต่เป๋นคนพิการทางปัญญาอ่อน มุ่งหวังจะหื้อใจ๊อำนาจกอบโกยความร่ำรวยและทรัพย์สิน ตอบสนองความต้องก๋านทางจิตตี้บ่ปกติของตน มหาสงครามฆ่าชีวิตคนมากมาย ในที่สุดประวัติศาสตร์โลกก็จึงจารึกเอาไว้ เกอริง ทหารคนสนิทของฮิตเลอร์ ก็คือนายพลผู้ติดยาเสพติดอย่างรุนแรง รอม แถมคนนึ่งซึ่งใกล้ชิดจอมเผด็จการมาก มีความวิปริตทางเพศ ชอบรักร่วมเพศเดียวกั๋น เฮดริก มีอาก๋านทางจิตประเภทชอบความรุนแรง หาความสุขด้วยก๋านทำร้ายและทรมานคนอื่น ฮิมเลอร์ ชายร่างเล็กตี้มีความเก็บกด ชอบจับผิดผู้อื่น และลงโทษด้วยก๋านฆ่า สงครามโลกครั้งตี้สอง เป๋นสงครามตี้มีแต่ก๋านสูญเสียมากมาย โดยเฉพาะทหารได้เข่นฆ่ากั๋นโดยบ่เกยโขดเกลียดกั๋นมาก่อน และจบชีวิตลงในสนามรบเถิง 17 ล้านคน ประชาชนผู้บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ แต่ก็ต้องมาต๋าย เพราะสงครามโลกครั้งนี้เถิง 18 ล้านคน และแถม 12 ล้านคนก็คือเหยื่อความฝันตี้จะสร้างอาณาจักรไรตี้สามอันโง่เขลา โดยน้ำมือของพวกนาซี อันมีฮิตเลอร์เป๋นผู้นำ รวมผู้เสียจีวิต สังเวชความบ้าคลั่ง และปัญญาอ่อนของคนสี่ห้าคนตี้กล่าวมานี้ เสี้ยงจีวิตไปเถิง 47 ล้านคน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เกิดเมื่อวันตี้ 20 เดือนเมษายน คริสตศักราช 1889 ตี้ต๋ำบลบลานอ สุดเขตพรมแดนระหว่างประเทศออสเตรเลียทางภาคเหนือกับประเทศเยอรมัน เล่ากั๋นว่าเจื๊อสายสกุลของฮิตเลอร์เป๋นคนตี้ต่ำต้อยมาก สืบค้นขึ้นไปเถิงสมัยย่าของเขามีอาชีพเป๋นหญิงรับใช้ร่อนเร่บ่มีหัวนอนป๋ายเท้า บางกระแสก็บอกว่าหล่อนหาลำไพ่ด้วยก๋านร่วมนอนหลับกับป้อจาย จาใดก็ต๋าม เมื่อป้อของฮิตเลอร์ ซึ่งมีจื้อว่าอาลัว ซิกส์กูเบอร์ แม่ของอาลัว ซิกส์กูเบอร์ บ่สามารถจี๊ตั๋วป้อจายคนใดตี้จะหื้อมาเป๋นป้อของเขาได้ เมื่ออาซิกเติบโตขึ้นมา เขาก็ยึดอาชีพเย็บรองเท้ารับจ้าง ซึ่งบ่มีรายได้ตี้เป๋นกอบเป๋นกำ ซ้ำยังมีภรรยาเถิงสามคน ยิ่งทำหื้อความยากจ๋นซัดกระหน่ำเข้ามาอย่างนักขนาด แม่ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เป๋นภรรยาคนตี้สามของอาลัว ซิกส์กูเบอร์ ป้อของเขาเอง ซึ่งอายุอ่อนกว่าสามีเถิง 23 ปี๋ นับว่าป้อของฮิตเลอร์เป๋นนักรักตัวยงคนนึ่ง คลาร่า มารดาของฮิตเลอร์ ซึ่งบ่มีงานตี้จะเป๋นหลักเป๋นแหล่ง เป๋นหลักเป๋นฐาน มีหน้าตี้เลี้ยงลูกและดูแลบ้านเต้าอั้น ชีวิตในวัยเด็กของฮิตเลอร์ตี้เกิดมาท่ามกลางสภาพดังกล่าว จึงเปรียบเสมือนถูกขุดขึ้นมาจากก้นถังขยะ สกปรกมอมแมม ไร้ก๋านอบรมสั่งสอน มีชีวิตไปวันๆ อย่างเด็กข้างถนน ประสบการณ์เหล่านี้ถูกสะสมเข้าไว้ในตั๋วฮิตเลอร์ตั้งแต่ละอ่อนจ๋นมาเถิงใหญ่ จ๋นในตี้สุดเขาก็จึงเป๋นส่วนนึ่งของความสกปรกและหยาบคาย อาลัว ซิกส์กูเบอร์ ป้อของฮิตเลอร์ ได้งานเป๋นเจ้าหน้าตี้ศุลกากร ด้วยระยะอันสั้นบ่ตันตี้จะจ้วยอะหยังได้ ในครอบครัวก็บ่สามารถตี้จะดีขึ้น เขาก็เสียชีวิตลง ขณะนั้นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อายุเพียง 12 ขวบเต้าอั้น เขามีโอกาสตี้จะได้เฮียนหนังสือตี้โฮงเฮียนรัฐ แต่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเด็กโง่ ฮิตเลอร์เฮียนอ่อนเสียจ๋นครูนะปากั๋นส่ายหน้าด้วยความเอือมระอา แต่เขาก็เฮียนต่อมาได้ พอเฮียนมาได้บ่เมิน หลังจากอาลัว ซิกส์กูเบอร์ ป้อของเขาเสียชีวิตไป 4 ปี๋ คลาร่า แม่ของฮิตเลอร์ก็ต๋ายไปแถมคน คราวนี้ฮิตเลอร์ก็เหมือนขอนไม้ผุๆ ตี้จะพัดล่องลอยในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด เขาร่อนเร่พเนจรไปต๋ามตี้ต่างๆ ทำทุกอย่างเปื้อเอาชีวิตรอด เล่ากั๋นว่าหลังจากล้มเหลวในด้านก๋านเป๋นจิตรกร ซึ่งเป๋นความฝันอันนึ่งของเขา อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็แก้ปัญหาโดยก๋านชดเชยด้วยความผิดหวัง โดยวิธีง่ายๆ ก็คือยึดอาชีพช่างทาสี อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป๋นนักเสี่ยงโจคมาตั้งแต่ละอ่อน ชีวิตของเขาบ่มีอะหยังจะเสีย เพราะฉะนั้นเขาก็เสี่ยงทุกอย่าง จึงมีแต่ได้กับได้เต้าอั้น บ่แปลกเลยตี้นายทหารชั้นประทวนยศสิบโทแห่งกองทัพเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 1 เขาจะกระโดดเข้ามาเป๋นนักก๋านเมือง ซึ่งเป๋นบันไดสวรรค์อันสามารถนำพาฮิตเลอร์หื้อก้าวเข้าไปสู่สูงสุดและสุดยอดตี้เขาต้องก๋านได้อย่างง่ายดาย คำสั่งของประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน แห่งสหรัฐอเมริกา ประเทศผู้ชนะสงคราม มีต่อประเทศเยอรมันตี้อยู่ในฐานะพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 1 ทำหื้อความฝันของฮิตเลอร์บรรเจิดจ้าขึ้นอย่างรุนแรง ก๋านตี้จะหื้อเยอรมันปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีก๋านเลือกตั้งและมีพรรคก๋านเมือง คือก๋านเปิดช่องทางหื้อกับคนอย่างฮิตเลอร์ได้มีโอกาสปีนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาแห่งอำนาจได้อย่างสะดวกสบาย เขาหันหน้าเข้าสู่ก๋านเมืองโดยสมัครเป๋นสมาชิกพรรคกรรมกรแห่งเยอรมัน ซึ่งขณะนั้นเพิ่งมีสมาชิกเพียงหกคน และฮิตเลอร์เป๋นคนตี้เจ็ด อันเป๋นคนสุดท้าย ยศสิบโทกลับเป๋นคนมากประสบการณ์ ทำหื้อเขาก้าวขึ้นมาเป๋นนึ่งในพรรคอย่างบ่ยากเย็น ฮิตเลอร์ออกปราศรัยหาสมาชิกเพิ่มด้วยถ้อยคำง่ายๆ คือหมายความฮักชาติอย่างสุดกู่ ปลุกเร้าหื้อคนหัวเก่าตี้ยังบ่ยอมพ่ายแพ้สงครามครั้งก่อน มารวมตั๋วแถมครั้งนึ่งในนามพรรคนาซี แน่นอนขวัญใจ๋คนเดียวของพรรคนั้นก็คือฮิตเลอร์เจ้าเก่า ผู้ตี้ดึงชีวิตขึ้นมาจากโคลนตม และมายืนตระหง่านอย่างงดงาม ภาษิตว่าคนจนถูกหวย ใจ๊กับฮิตเลอร์ในยามนี้ได้อย่างดีเยี่ยม ร่างผอมบางของเขาบ่อาจจะเก็บความฮึกเหิมแห่งชัยชนะและความสำเร็จของเขาไว้ได้ ในที่สุดฮิตเลอร์ก็ต้องยอมเสี่ยงแถมครั้งนึ่ง ด้วยก๋านเฮียนลัดร่วมกับนายพลลูเดนดอฟ ทำก๋านปฏิวัติรัฐบาลตี้ปกครองประเทศอยู่ในขณะนั้น เมื่อคริสตศักราช 1923 แต่ล้มเหลว ถูกจับได้ทั้งสองคน นายพลลูเดนดอฟหลุดรอดหนีคดีไป เพราะบารมีเก่าทิ้งหื้ออดีตช่างทาสีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ตี้เป๋นศิลปินเดี่ยว จะต้องโดนพิพากษาคนเดียว จ๋ำคุกเถิง 5 ปี๋ แต่โจ้คฮู้สึกว่าจะเข้าข้างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หลังจากอยู่ในคุก 8 เดือน เขาก็ได้ฮับก๋านปลดปล่อยด้วยก๋านวิ่งเต้นของพรรคพวกตี้อยู่นอกคุก ยามตี้วาสนาบารมีมันจะขึ้นเนี่ย ยากใผจะมาฉุดรั้งไว้ได้ เด็กจากก้นขยะผู้ร่อนเร่หาเลี้ยงชีพตนเองด้วยวิธีทุกอย่าง เข้าสมัครลงแข่งขันเลือกตั้งประธานาธิบดี อดีตนายพลฮินเดนเบิร์ก แกนนำนาซี ถึงแม้นจะพ่ายแพ้ แต่เขาก็ได้ฮับเกียรติอย่างชนิดบ่เกยมีในชีวิตของเขามาก่อนเลย จากบ่ได้เป๋นประธานาธิบดี แต่เขาก็ถูกเชิญไปเป๋นนายกรัฐมนตรี ฮิตเลอร์บ่ปฏิเสธแน่นอน เขากระโดดฮับตำแหน่งนี้ทันที และกอดรัดมันเอาไว้อย่างแน่นและหวงแหน เมื่อเขาได้เป๋นใหญ่เป๋นโตแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนรูปแบบบุคลิกแถมใหม่ ฮิตเลอร์พยายามขบคิดหาจุดเด่นใส่ลงในร่างกายและตั๋วจิตใจ๋ของฮิตเลอร์ ในที่สุดเขาก็ปะว่าผู้คนหลงใหลนักที่สุดและโด่งดังไปทั่วโลกก็คือชาลี แชปลิน ชาลี แชปลินเนี่ยก็เป๋นดาราภาพยนตร์ตี้มีจื้อเสียงในราวปี๋คริสตศักราช 1925 บุคลิกเด่นของดาราตลกผู้นี้ก็คือหนวดสี่เหลี่ยมอยู่ระหว่างจมูกและริมฝีปาก โดยนิสัยแต๊ๆ ของฮิตเลอร์ค่อนข้างจะชอบเรื่องตลก มักจะอู้จ๋าปกฮาหื้อคนสนิทได้ใค่หัวอยู่เสมอ เขาก็หยิบเอาหนวดของชาลี แชปลินมาเป๋นหนวดของตั๋วเองทันที มีคนบอกว่านอกจากหนวดของชาลี แชปลินแล้ว ฮิตเลอร์ก็ยังไปลักเอาทรงผมเป๋ข้างซ้ายหวีแป้ติดหนังหัวมาจากนโปเลียนแถมอย่างนึ่ง ก็คือมีนโปเลียนเนี่ยก็ผมแป้ ใผจะคาดคิดได้ว่าลูกชายช่างเย็บรองเท้าจะก้าวขึ้นมาถึงขนาดนี้ เพราะหลังจากประธานาธิบดีฮินเดนเบิร์กดำรงตำแหน่งอยู่เพียงบ่เมินก็ถึงแก่กรรม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งรอโอกาสนี้มาเมินกระโดดเข้างาบทันที เขาก็รวบตำแหน่งประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี รวบเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตำแหน่งเสียใหม่ว่า เดอะฟูเรอร์ ซึ่งหมายถึงผู้นำประเทศชาติ หมายความว่าเขาคือบุรุษหมายเลข 1 แห่งเยอรมัน ผู้มีพรรคนาซีสนับสนุนหื้อสูงสุดสูงส่งขึ้นไปแหมติ๊กๆ ขณะนี้เริ่มริดรอนศัตรูทางด้านก๋านเมืองอันได้แก่พรรคคอมมิวนิสต์ จากก๋านยับเอาคนเหล่านั้นเข้าค่ายกักกั๋นแล้วปิดชีวิตลง ฮิตเลอร์ก็เริ่มสนุกกับก๋านศึกษาเรื่องราวของเผ่าพันธุ์แห่งมนุษย์ และเขาก็จับได้เพียงว่าชาวอารยันหรืออารยะเป๋นมนุษย์ตี้ประเสริฐสุด ตนและชาวเยอรมันก็เป๋นชาวอารยันเหมือนกั๋น ด้วยความคิดเรื่องก๋านจัดตั้งอาณาจักรไรท์ตี้สาม จึงเกิดขึ้นในสมองอันน้อยนิดของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เขาฝันลมๆ แล้งๆ ว่าเขาสามารถทำได้สำเร็จ อาณาจักรแห่งนี้จะมีอายุยืนยาวนับพันๆ ปี๋ ก๋านขับไล่และทำลายล้างชนชาติแม้นจะบ่ใจ้อารยันก็จึงเริ่มขึ้นอย่างรุนแรง หนักข้อเข้าเลย เรื่อย พร้อมไปกับก๋านทำลายศัตรูทางก๋านเมือง และก๋านขยายอาณาเขต เปรียบประดุจอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เกิดมาจากหุบเหวตี้มืดมิด แต่ได้ก้าวขึ้นมาผงาดอยู่ในต๋ำแหน่งอันสูงสุดของประเทศ มีอำนาจอยู่ในก๋ำมือ มีลูกน้องคอยประจบสอพอมากมาย ทำหื้ออู้อะหยัง กึ๊ดอะหยังก็ถูกต้องไปหมด ความฮึกเหิมภายในก็ปองใหญ่โตขึ้นมาจ๋นฮู้สึกได้ว่าประเทศเยอรมันน่ะน้อยเกินไปเสียแล้วตี้จะต้องรองรับความยิ่งใหญ่ของต๋น อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เริ่มส่งก๋องก๋ำลังเข้าไปยึดประเทศเพื่อนบ้านใก้เคียง จ๋นชาติเหล่านั้นต้องหวาดกั๋วจ๋นตั๋วสั่น เพราะแสนยานุภาพอาวุธตี้เยอรมันสร้างขึ้นเหนือกว่าประเทศอื่นๆ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เหมือนนักพนันตี้ยิ่งเล่นยิ่งได้ จิตใจ๋ก็พองโตขึ้น และเขาคิดว่าโจคน่ะเข้าข้างตั๋วเองตลอดไป ในที่สุดทุกอย่างก็หยุดบ่ได้เสียแล้ว อังกฤษ ฝรั่งเศสทนหันความเกเรของลูกช่างเย็บรองเท้าต่อไปบ่ไหว จึงส่งก๋ำลัง ส่งก๋องทัพเข้ามาสกัดกั้น และอันนั้นก็คือจุดระเบิดแห่งสงคราม คร่าชีวิตครั้งประวัติศาสตร์ตี้สูญเสียชีวิตไปถึง 47 ล้านคน หลังจากพ่ายแพ้แก่สัมพันธมิตรอันมีสหรัฐอเมริกาเป๋นพี่เบิ้ม จากก๋านแก้ปัญหาของดาราตลกปัญญาอ่อนผู้นี้คือฆ่าตั๋วต๋าย โดยรับรู้สิ่งตี้ตนเองทำขึ้น และได้สร้างความวอดวายหื้อกับประเทศชาติของตนอย่างมหาศาล อันนั้นก็คือป้อจายตี้จะต้องถูกเก๋ณฑ์ไปเป๋นทหาร และก็ต๋ายลงในสนามรบถึง 3,250,000 คน ประชาชนจาวเยอรมันได้เสียชีวิตถึง 3 ล้านกว่าคน และได้ฮับบาดเจ็บถึง 5 ล้านกว่าคน บ้านเรือนพินาศย่อยยับไป 20 ล้านหลัง และเสียทรัพย์สินเงินทองตึงหมด 5,440 ล้านบาท อันนี้ก็คือผลแห่งก๋านกระทำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นี่เป๋นผู้นำประเทศเพียงคนเดียว ได้ฮับก๋านยกย่องจากรัฐบุรุษของประเทศต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นสตาลิน เชอร์ชิล หรือรูสเวลต์ และคนอื่นๆ ก็ได้สัมผัสกับเขา เป๋นยอดแห่งความหยาบคาย บ่ว่าจะเป๋นกำอู้ตี้เต๋มไปด้วยกำสบถและด่าทอ หรือกริยาตี้ส่อไปทางต่ำช้าสามาน ล้วนแต่เป๋นสิ่งตี้ผู้นำประเทศอันเจริญเหล่านั้นฮับบ่ไหว ถึงกระนั้นฮิตเลอร์ก็ยังภาคภูมิใจ๋ด้วยความยิ่งใหญ่ของตนเอง เขาพยายามทุกอย่างจะเป๋นก๋านฮักษาภาพพจน์ของตนหื้อดูดีในที่สุด โดยเฉพาะเรื่องแม่ญิงและความรักความใคร่ ซึ่งเป๋นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับนักก๋านเมือง ซึ่งเขาก็ดูเหมือนว่าเขาทำมันได้อย่างดีหรือเกือบดีทีเดียว ตลอดเวลาตี้เขาอยู่ในต๋ำแหน่งผู้นำประเทศเยอรมัน มีแต่คนกล่าวขวัญถึงเขาในด้านดีเกือบทั้งสิ้น ประชาชนเยอรมันฮู้แต่เพียงว่าผู้นำของเขา ยึดถือภาษิตรักไม่ยุ่ง มุ่งแต่งานมาตลอด ความดีความชอบในเรื่องนี้ก็ต้องยกหื้อกับด็อกเตอร์กริมเบล สมุนผู้ซื่อสัตย์ตี้ใก้ชิดฮิตเลอร์มากที่สุด เขาเป๋นคนวางแผนต่างๆ วางแผนก๋ำกับหื้อฮิตเลอร์แสดงอย่างสมบทบาท ทำหื้อผู้นำอาณาจักรไรท์ตี้สามได้จื้อว่าเป๋นโสดมาตลอดเถิง 2 วันสุดท้ายของจีวิต ทั้งนี้ความจริงแล้วเขาบ่เป๋นจาอั้น ฮิตเลอร์ เกิร์ลิง ฮิมเลอร์ เฮอร์คริส หรือเกิบเบล ล้วนแต่ได้จื้อว่าเป๋นเสือร้ายสำหรับสตรีเพศ แต่บ่อยครั้งเสือร้ายเหล่านี้จับจ้องเหยื่อรายเดียวกั๋น จ๋นเกือบจะมีเรื่อง เสือใหญ่ก็เข้าไปจัดก๋านโดยก๋านกาบเหยื่อไปขบเคี้ยวเสียเอง ด้วยความเป๋นนักรักชนิดตี้ได้จื้อว่าเป๋นเสือแม่ญิงของฮิตเลอร์ อาจจะเป๋นส่วนนึ่งของแผนก๋านสร้างอาณาจักรไรท์ตี้สาม แต่มีคนนินทาว่าระหว่างตี้ฮิตเลอร์เรืองอำนาจด้วยความหลงรักตั๋วเองอย่างรุนแรง เขาก็ได้กระทำเป๋นป้อวัวพันธุ์ตี้ดี ปรารถนาจะขยายพันธุ์ของตนเองหื้อกระจายทั่วไปมากที่สุด และมากขนาดเถิงเต้าตี้จะมากได้ โดยก๋านหื้อลูกน้องจัดหาแม่ญิงสาวสวยและฉลาดมาเป๋นแม่สำหรับลูกของเขา ซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านั้นเป๋นความลับสุดยอดแถมความลับนึ่ง แต่สิ่งตี้เป๋นความจริงนั้นก็คือฮิตเลอร์แอบตุ้งติ้งและมีอะหยังกับหลานของตั๋วเอง ทั้งตี้เวลาตั๋วฮิตเลอร์ต๋อนนั้นก็อายุ 41 ปี๋ ส่วนหลานสาวคนนึ่งเพิ่งจะ 22 ปี๋เต้าอั้น เธอจื้อว่าแกรี่ เป๋นลูกสาวญาติคนสนิทของฮิตเลอร์ ซึ่งเมื่อเรืองอำนาจเป๋นใหญ่เป๋นโตขึ้นมา เขาก็ฮับหลานสาวคนนี้มาเลี้ยง ว่ากั๋นว่าเมื่อต๋อนแรกๆ แกรี่ผอมแห้งซูบซีด แต่ฮิตเลอร์เอามาเลี้ยงจ๋นอวบขาวและสะสวยขึ้น ก็จึงจัดก๋านอย่างเงียบๆ และบ่ยอมเปิดเผย ต่อมาเขาก็ได้ฮู้จักกับสาวสวยคนนึ่ง อายุ 18 ปี๋ จื้อว่าอีวา บราวน์ ซึ่งต่อมาเด็กสาวผู้อ่อนต่อโลกคนนี้ก็ตกเป๋นสมบัติแถมชิ้นนึ่งของฮิตเลอร์ แม้นว่าเขาจะมีแม่ญิงวัยลูกเถิงสองคนตี้ค่อนข้างจะจริงจังชนิดตี้เกยปาออกงานในบางครั้งบางหน แต่ฮิตเลอร์ก็หาได้หยุดซุกซนแม่ญิงแถมหลายคนตี้ด็อกเตอร์เกรบเบนใส่พานมาหื้อ บ่เกยรอดป๊นฮิตเลอร์ไปได้ โดยเฉพาะดาราสาวตี้มีจื้อเสียงในเวลานั้น โรเนต มุลเลอร์ เป๋นดาราสาวคนนึ่งในจ๋ำนวนหลายคนตี้เปิดเผยเรื่องลับของเธอได้ประสบกับตั๋วเองกับนักรักตี้มีนามว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อันที่จริงนั้นกริบเบิลตั้งใจ๋จะจัดก๋านเธอเสียเอง แต่ ทำบ่สำเร็จก็เลยส่งต่อหื้อกับฮิตเลอร์ โดยจัดหื้อมุลเลอร์และฮิตเลอร์ปะกั๋น และอยู่ด้วยกั๋นเพียงลำพังในบ้านของต๋น ดาราสาวเล่าในภายหลังว่า ขณะตี้เธอกับฮิตเลอร์อยู่ในสภาพพร้อมตี้จะร่วมรักกั๋นนั้น จู่ๆ ผู้นำอาณาจักรรายตี้สามก็ลุกพรวดพราดขึ้นยืน โดยบ่ได้สวมใส่เสื้อผ้าและทำท่าทางความเคารพแบบนาซี ทำอยู่อย่างนั้นเป๋นเวลาหลายนาที จ๋นเธออดจะใค่หัวบ่ได้ แต่ฮิตเลอร์กลับบ่ตลกตวย หันมาดุมุลเลอร์ด้วยความบ่ปอใจ๋แล้วเตียวออกจากห้องไป ความเป๋นนักรักอันยิ่งใหญ่ของฮิตเลอร์ทำหื้อเขาฮู้สึกผิดปกติในร่างก๋าย จึงได้ไปปรึกษาจิตแพทย์คนนึ่ง ซึ่งเขาก็เกยมาปรึกษาเรื่องต่างๆ อยู่เสมอ แต่ครั้งนี้ฮิตเลอร์บอกกับแพทย์ว่าเขามีความวิตกว่าเขาก่ำลังจะหมดสมรรถภาพทางเพศ ทั้งที่ขณะตี้เขาเพิ่งอายุ 40 ปี๋เต้าอั้น ซึ่งนายแพทย์ผู้นี้ก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศไปในเวลาต่อมา เพราะเขาฮู้ว่าถ้าหากอยู่ในเยอรมันต่อไป เขาคงจะต้องถูกเก็บโทษฐานตี้ฮู้ความลับของฮิตเลอร์นักเกินไป เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นในหมู่ใก้ชิดว่าฮิตเลอร์บ่ชอบแม่ญิงแต่งหน้าทาปากทาเล็บเป๋นตี้สุด เขาจะบ่ยอมไปนอนกับคนตี้แต่งหน้าทาเล็บ ถึงแม้นว่าสาวๆ นั้นจะแต่งหน้าทาเล็บแต่งองค์ทรงเครื่องมาก็ต๋าม แต่เวลามาปะกับฮิตเลอร์ ทุกคนจะต้องล้างหน้าออกหื้อหมด ล้างเล็บ เหลือแต่ของธรรมชาติแต๊ๆ นอกจากนั้นเขาก็ยังบ่ยอมอู้คุยหรือฟังเรื่องก๋านเมืองในขณะกิ๋นข้าว ฮิตเลอร์มีคนสนิทคนนึ่งจะขาดบ่ได้ขณะตี้พักผ่อนอยู่สองคน คนแรกเป๋นช่างถ่ายรูปจื้อฮอฟแมน นอกเหนือจากก๋านถ่ายรูปหื้อกับฮิตเลอร์แล้ว สิ่งตี้ทำหื้อชายคนนี้เป๋นคนโปรดของเขาคับประเทศในเวลานั้นก็คือ เขาเป๋นคนนิสัยลามกสัปดน อันเป๋นสิ่งตี้ตรงกับฮิตเลอร์ มีอยู่ในสายเลือดทุกวัน ในขณะพักผ่อน ฮอฟแมนจะมีหน้าตี้หาเรื่องสัปดนต่างๆ นำมาเล่าหื้อฮิตเลอร์ฟังอย่างสนุกสนาน หากวันไหนฮอฟแมนบ่ว่าง พุสซี่อันทางเกตก็เข้ามารับหน้าตี้ฮ้องเพลงสองแง่สองง่าม ประกอบกับเปียโนหื้อฟังแตน แต่ถ้าขัดสนแต๊ๆ ป้อครัวร่างอ้วนกลมจื้ออาเธอร์ แคนเดนเบิร์ก ก็มาฮับหน้าตี้ขัดต๋าทัพ ทั้งๆ ตี้ชาติตระกูลต่ำต้อยติดดิน แต่เมื่อขึ้นมาเป๋นใหญ่ ฮิตเลอร์ก็แสดงความถือตั๋วมาก เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นทั่วไปทั้งในหมู่คนสนิทและแขกหรือผู้ตี้มาปะ แม้นฮิตเลอร์จะปรากฏตั๋วอยู่ต่อหน้าแล้วก็ต๋าม แต่เขาก็บ่เอ่ยปากทักทายหรืออู้ กำใดออกมา ห้ามบ่หื้อใผเอ่ยปากทักหรืออู้จ๋ากับเขาก่อนเป๋นอันขาด ฮิตเลอร์จะต้องเป๋นคนตี้ตั๊กก่อน ถ้าเกิดว่ามีคนตั๊กฮิตเลอร์ก่อน เขาจะหัวเสีย หัวฟัด หัวเหวี่ยงทันที บ่มีใผมาทำจาอี้กับเขา เพราะถือว่าเป๋นก๋านบ่หื้อเกียรติเขาอย่างรุนแรง บางคนโจคฮ้ายเถิงกับลงโต้ษโดยฮิตเลอร์จั๊กปืนยิง เสียจีวิตทันที แถมอย่างนึ่งฮิตเลอร์นี่ก็จังตี้สุดก็คือคนผิวปาก บ่มีเหตุผลใดๆ สำหรับสิ่งนี้ เป๋นความตี้เขาบ่ชอบแต๊ๆ ฮิตเลอร์ชอบฟังเพลง ฟังดนตรี โดยเฉพาะของวากเนอร์นะเป๋นตี้สุด อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป๋นคนโลภมาก สัปดน สิ่งนี้อาจจะก่อหื้อเกิดในจิตใจ๋ของเขาตั้งแต่ละอ่อนและจ๋นเถิงเติบโตขึ้นมา ส่วนนึ่งของมหาสงครามโลกตี้ฮิตเลอร์เป๋นผู้ก่อขึ้นมาจากความเป๋นคนโลภมากสัปดนของเขานั่นเอง หลังจากก้าวขึ้นมาสู่อำนาจได้บ่เมิน ฮิตเลอร์ก็เริ่มหันไปเล่นงานชาวยิวในประเทศเยอรมัน ซึ่งจัดว่ามีอยู่จ๋ำนวนมาก แม้นว่าชาวยิวเหล่านั้นจะก๋ายเป๋นคนเยอรมันเกือบตึงหมดแล้วก็ต๋าม แต่ฮิตเลอร์ก็ยังถือว่าเชื้อชาติยิวเขายังคงบ่ยอมรับว่าเป๋นชาวเยอรมันที่กลายมาจากชาวยิว ในอดีตจะเป๋นชาวอารยันอย่างแท้จริง รวมทั้งความชิงชังที่เขามีต่อชนชาตินี้ฝังลึกในจิตใจ๋ของเขา ก็ทำหื้อฮิตเลอร์บ่ต้องก๋านหื้อชนชาติเชื้อชาติยิวอยู่ในประเทศเยอรมันต่อไป เขาก็จึงสั่งหื้ออพยพออกนอกประเทศ โดยเสียก้าไถ่ โดยทรัพย์สินเงินทองตึงหมดตี้มีอยู่หื้อแก่รัฐบาลของตน ซึ่งชาวยิวเหล่านั้นก็ยินยอมทำต๋ามด้วยดี แต่เมื่อหันว่าสามารถปล้นสมบัติมาได้ง่ายๆ อย่างอี้ ความโลภก็มีอยู่มากมาย บวกกับความสัปดนตี้ทำหื้อฮิตเลอร์ปล่อยตั๋วชาวยิวไปเพียง 200,000 คน ส่วนตี้เหลือก็ปล่อยแถม 300,000 โดยชาวยิวนอกประเทศจะต้องส่งเงินมาหื้อต๋นเถิง 1,500 ล้านมาร์ก และแถมครั้งนึ่งตี้ความเจ้าเล่ห์เพทุบาย ไร้ศักดิ์ศรี และความละอาย บ่สมควรตี้จะเป๋นรัฐบุรุษผู้นำประเทศ จะกระทำเยี่ยงนี้ในก๋านบุกเข้ายึดออสเตรเลีย ทั้งตี้ออสเตรเลียและเยอรมันได้ลงนามผูกมิตรไมตรีกั๋นไปแล้ว แม้นว่ารัสเซียซึ่งฮิตเลอร์ส่งสารผูกมิตรไปด้วยความเกรงว่าจะเข้ามาขัดขวางในก๋านบุกยึดของนโปเลียน แต่อยู่ในแผนหักหลัง โดยตั้งใจ๋จะบุกยึดรัสเซียแถมประเทศนึ่ง หากถามว่าก๋านพ่ายแพ้ครั้งนี้ฮิตเลอร์โกรธใผตี้สุด ก็คงตอบได้ว่าคนตี้ฮิตเลอร์โขดตี้สุดก็คือจักรพรรดิฮิโรฮิโตแห่งญี่ปุ่น ตี้ได้ส่งก๋องทัพมาโจมตี๋ฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเท่ากับก๋านแหย่รังแต๋น จ๋นทำหื้ออเมริกาได้พยายามวางตั๋วเป๋นก๋างมาโดยตลอด แต่โดดเข้ามาร่วมกับสัมพันธมิตร และบุกนครเบอร์ลินได้ในที่สุด ฮิตเลอร์คนอ่อนแอและขี้ขลาดเลือกทางออกง่ายๆ หลังจากความพ่ายแพ้มาเยือนด้วยก๋านฆ่าตั๋วต๋าย แต่ก่อนตี้จะมาเถิงวันตี้ 30 เมษา คริสตศักราช 1947 เพียง 2 วัน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ตัดสินใจ๋สละชีวิตโสดของเขา ด้วยก๋านแต่งงานกับอีวา บราวน์ ผู้สมัครใจ๋ติดต๋ามเขาไปทุกภพทุกชาติ พิธีจัดขึ้นในอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งเขาได้ใจ๊เป๋นก๋องบัญชาก๋าน ในอุโมงค์นี้ลึก 50 ศอก แบ่งออกเป๋นห้องต่างๆ เถิง 18 ห้อง ด้วยความสะดวกสบายครบครัน เกิบเบลก็ยังคงทำหน้าตี้ของเขาจ๋นวาระสุดท้ายของชีวิตฮิตเลอร์ อย่างเช่น เขาก็เป๋นผู้นำสมุหเทศาภิบาลนครเบอร์ลิน แล้วก็มาเป๋นผู้รับรองทะเบียนสมรส จากนั้นก็มีก๋านกิ๋นเลี้ยงฉลองกู้บ่าวสาว เสมือนว่าบ่มีเรื่องราวอะหยังเกิดขึ้น เขาแต่งงานในอุโมงค์ลึก 50 ศอก หรือ 12 เมตร ลึกจากดินไปอะ 12 เมตร หลังจากลงนามในทะเบียนสมรสแล้ว ตึงสองก็ได้จื้อว่าเป๋นสามีภรรยาอย่างถูกต้องต๋ามกฎหมาย จากนั้น 2 วัน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และภรรยาก็จึงตัดสินใจ๋หลบหนีความเลวร้ายตี้เขาได้ก่อขึ้น ด้วยก๋านฆ่าตั๋วต๋ายในอุโมงค์ โดยก๋านใจ๊ปืนยิงอีวา บราวน์สองนัด แล้วจากนั้นก็ยิงหัวตั๋วเก่าแถมนึ่งนัด ด็อกเตอร์เกิบเบลพร้อมภรรยาและลูกก็ฆ่าตั๋วต๋ายต๋ามอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตี้แสนฮักของต๋นไปตวย สำหรับก๋านกระทำอย่างใจ๋เย็นของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในเรื่องพิธีแต่งงานแล้วฆ่าตั๋วต๋ายนั้น วงก๋านแพทย์ได้ลงความหันว่าเป๋นสองทาง พวกนึ่งวินิจฉัยว่าฮิตเลอร์ฆ่าตั๋วต๋ายเพราะโรค คือฮิตเลอร์เนี่ยเป๋นโรคไฮโปคอนเดรีย ซึ่งเกิดจากความกดดันทางจิตอย่างรุนแรง แต่แพทย์แถมจ๋ำพวกนึ่งลงความหันว่าฮิตเลอร์เนี่ยเป๋นซิฟิลิสในร่างก๋าย เขาก่ำลังพยายามรักษาตั๋ว จ๋นในที่สุดเขาก็เกิดอาก๋านวิกลจริต เพราะว่าซิฟิลิสเนี่ยมันฮักษาบ่หาย สมัยต๋อนโบราณเมื่อก่อน จะใดก็ต๋าม ก่อนต๋ายเขาได้สั่งคนสนิทของเขาเอาไว้ว่า หื้อเผาศพของเขาและภรรยาหื้อหมดสิ้น บ่ดีหื้อเหลือแม้แต่กระดูกและซาก ซึ่งสมุนคนนึ่งก็ทำต๋ามอย่างเคร่งครัด อดอล์ฟ ฮิตเลอร์คิดง่ายๆ เพียงแค่ว่าหากบ่มีร่างก๋ายเขาอยู่แล้ว ก็บ่มีใผตี้จะลงโต้ษหรือทำร้ายเขาได้ ซึ่งแท้จริงแล้วคนทุกคนตี้ฮู้เถิงสิ่งตี้เขาทำลงไป จ๋นเป๋นผลหื้อเพื่อนมนุษย์จะต้องล้มหายต๋ายจากดุจใบไม้ร่วง ต่างด่าและสาปแช่งเขาด้วยความชิงชัง ซึ่งอันนั้นน่ะน่าอับอายและเจ็บปวดยิ่งกว่าก๋านทุบตี๋ซากศพ หรือก๋านนำเอากระดูกเถ้าไปทำอย่างอื่นตี้เป๋นก๋านแก้แค้น อันนี้ก็เป๋นเรื่องราวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ตี้เป๋นผู้นำยิ่งใหญ่ เรื่องราว